สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในช่องข่าวฮิตติดกระแสนะครับ วันนี้เรานำเสนอใกล้วันที่ สิบหก กันแล้วนะครับ หวยก็น่าจะมาเป็นเรื่องอันดับหนึ่งนะครับ แม่น้ำหนึ่งโพสต์รูปปู่แล้ว สิบหก มิถุนายน หกสี่ นะครับ จากกรณีที่ตำรวจชุดสืบสวนได้บุกบ้านแม่น้ำหนึ่งนั้น ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งได้ออกมาโพสต์รูปแล้ว พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า ความหวังของหมู่บ้าน ขอไว้ ยี่สิบ งวดมาแล้ว สิบ ปีนี้ตรงเป้าแน่นอน ใครรอดูไลฟ์สดบ้างคะ หนูขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความเมตตาหนู ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างหนู เหตุการณ์เมื่อวานมันทำให้พวกหนูรักแม่ๆทุกคนมากขึ้น มันทำให้หนูว่าคนบางคนถึงเราจะไม่ได้เจอกัน เราก็สามารถรักและผูกพันกันได้จริงๆ และขอบคุณผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างหนูมาตลอด ทุกปัญหาทุกเรื่องราว คอยดูแลหนูจะไม่มีวันลืมใครนะครับ แม่น้ำหนึ่งก็ได้โพสต์รูปนะครับ เป็นรูปเทียนนะฮะ ส่วนรายละเอียดเราสามารถไปติดตามในไลฟ์สดกันได้นะครับ ว่าเลขที่ออกมานั้นจะเป็นเลขอะไรนะครับ อย่างที่หลายๆท่านก็คงอาจจะรู้กันแล้ว ก็ต้องขอละกันไว้ตรงนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ ในวันที่ สิบหก ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านนะครับ สมหวังถูกรางวัลกันทุกคนนะครับ วันนี้ช่องข่าวฮิตติดกระแสก็นำเรื่องราวดีๆมาฝาก อย่าลืมเป็นกำลังใจกดติดตามกันด้วยนะครับ กดถูกใจด้วยนะฮะ จะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มานำเสนอในครั้งถัดไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกท่าน สวัสดีครับ